วันนี้เราจะมา,านำเทคโนโลยีมาปรับใช้เกี่ยวกับกระบวนการการผลิตออกแบบเสื้อผ้าสม็จรูปลับเนี่ยนะครับเ,เริ่มต้นตั้งแต่การฟิตติ้งซึ่งการฟิตติ้งรูปแบบเดิมเนี่ยก็คือเอาแพทเทิร์นเนี่ยมาลองตัดเย็บจริง1ตัวแล้วก็เป็นผ้าดิบแล้วก็เรียกเด็กโดยโรงงานเนี่ยมามาลองใส่ดู ถ้ามันตรงไหนเนี่ยคับไปหลวมไปเราก็แก้แก้เสร็จแล้วก็เย็บใหม่เย็บใหม่อาจจะสองรอบ3รอบเสียเวลาแล้วก็เ,เสียผ้าด้วยแล้วก็ต้องรอว่ากว่าจะเห็นก็คือต้องรอให้เย็บเสร็จก่อนแต่ทีนี้เนี่ยเรา,เาพัฒนาโดยการเอาโปรแกรม 3D fitting เนี่ยมามาใช้ทดแทนการเย็บผ้าดิบแบบเดิมไม่ไม่ต้องรอสามารถเห็นได้ทันทีส่วนแพทเทิร์นเนี่ย ที่เราทําบนกระดาษเนี่ยก็คือเราก็เปลี่ยนมาทําในโปรแกรมคอมพิวเตอร์ซึ่งโปรแกรมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับอีไลท์คาร์ดอทั่วๆไปแต่ทีนี้ตัวนเนี้ยเนี่ยมันจะมีเครื่องมือเฉพาะท,ทางสําหรับสร้างพเทิร์นก็คือเป็นจีบทบจีบทวิตกระดมกระดุมก็คือเปลี่ยนจากทำบนกระดาษมาทำในโปรแกรมคอมซึ่งเร็วกว่าไม่ต้องมานั่งเก็บกระดาษให้ลกโรงงานเต็มโรงงาน แสร็จแล้วก็ถ้าโอเคปุ๊บเนี่ยก็ไปสู่ขั้นตอนการเกตไซซ์ซึ่งการเกตไซส์เนี่ยถ้าเราเกตด,ด้วยมือเนี่ยก็ต้องเกตทีละไซส์อย่างเช่น10ไซส์เนี่ยเราก็ต้องขยายทีละครึ่งนิ้วครึ่งนิ้วแล้วก็ก๊อปปี้กระดาษเนี่ยออกมา10ชุดอ่าเป็นกระดาษแข็งซึ่งตรงนี้มันก็เสียเวลามากซึ่งเนี่ยตรงนี้เนี่ยโปรแกรมมันน่าจะทำได้เร็วกว่ามือเยอะซึ่งคนทุกวันนี้ก็ หันเปลี่ยนมาใช้โปรแกรมกันเยอะและอ่าสมมติว่าเราจะเอา10บไซส์ก็ใส่ไปเลยอ่าครึ่งนิ้วมันก็จะออกมา10เส้นเลยแล้วก็สุดท้ายก็คือเกี่ยวกับการวางมาร์กซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเป็นระบบแบบแบบเดิมๆเ,เนี่ยก็คือต้องเอาเอา,เอาบล็อกกระดาษแข็งเนี่ยมาวางบนชั้นปูผ้าเสร็จแล้วก็เอาช็อคขีเสร็จแล้วเอาเลือ่อยไฟฟ้าเนี่ยตัดตามเส้นช็อคซึ่งต้องหาคนที่มีประสบการณ์ชำนาญ ถึงจะวางมาได้ประหยัดแล้วก็ต้องขีดทุกครั้งที่ที่วางแต่ทีนี้ถ้าโปรรแกรมเนี่ยก็มันจะคำนวณออกมาให้เสร็จเลยก็มันจะวางแบบอัตโนมัติแบบประหยัดที่สุดซึ่งใครก็วางได้ทุกคนอ่าแล้วก็ประหยัดด้วยแต่แล้วก็พอดออกมาด้วยเครื่องอวาดเส้นขนาดต่างๆตามตามหน้าผ้าอย่างเช่นว่าสมมติว่าหน้าผ้า36อ่อ48 60เราก็ ความกว้างของเครื่องก็แล้วแต่ตามหน้าผาซึ่งจะทำให้ประหยัดเวลาแล้วก็รวดเร็วกว่าแบบเดิมเยอะเลยครับผุ